ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Iron Harvest 1920 Plus ก็คือคุณผู้ชมเป็นเกมแนววางแผนแนว steampunk ก็เรื่องราวจะอิงประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็ มาแทง เคนก้าไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยมีใครดูก็ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันนะฮะ ถ้าเกิดชอบก็จะได้มีมาบ่อยๆ แล้วก็จะได้ทำต่อไปถ้าเกิดแบบว่าทุกคนอยากดูนะอะเขาบอก please any key นี่คือแบบ first look ผมยังไม่เคยเล่นนะ คือกดเข้ามาเลย ป้าบ แล้วทำไมมันยืนสั่นอย่างนั้นล่ะนะเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ option สักนิดหนึ่ง โอเค คุณผู้ชมก็ตามรูปแบบเดิมนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากแคมเปญก่อน ก็เป็น เดี๋ยวขอดู overview ก่อนละกันแป๊บหนึ่งนะเขามีอะไรให้เราบ้าง overview ก็เหมือนกับว่าเป็น the price of freedom คือ ก็เริ่มจาก overview ก่อนเหมือนกับว่าเขาจะเป็นแบบ การสอนเล่นไปในตัวด้วย ก็จะมี Polanian polania คือโปแลนด์ รัสเวียตก็คือรัสเซีย แซกโซนีเหรอแซกซอนอะ แซกซอนดูจากรูปน่าจะเป็นเยอรมันนะ ยูโซเนีย น่าจะเป็นโซนแบบ โซนไหนวะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ตะวันออกกลางไหม อันนี้คือการปฏิวัติ รัสเซียก็คือการปฏิวัติรัสเซียคุณผู้ชม โอเค เริ่มที่ polania แล้วกัน polania ก็บอกว่าราคาของ อิสรภาพ สาธารณรัฐ polania เขาได้ค้นพบตัวเองภายใต้การควบคุม ของมหาสงคราม สิ่งที่จะต้องดำเนินไปเพื่อการต่อสู้เพื่อความหวังแล้วก็ นำ เขาเรียกอะไรนำอิสรภาพมาสู่ชาติของตนเองคุณผู้ชม ก็แอนนาช็อตใช่ไหมอันนี้จะเป็นด่านแรก เดี๋ยวขอดูอัน Mission Description เขาบอกว่า สาวน้อยแอนนาคอส พยายามที่จะ รับรองตนเองกับ proof พยายามแบบอัพตัวเอง ให้เป็นที่ยอมรับ กับกลุ่มผู้ชายภายในพื้นที่นะ ในระหว่างการสู้ของการเล่น snowball เขาได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ จากการเอาชีวิตรอดแล้วก็ จากพี่ชายของเขาจานิก ระหว่างการล่าสัตว์ด้วย Mission Challenge คือ กำจัด snowman ให้หมด แล้วก็ ห้ามถูกโจมตีจาก snowball อันนี้เดี๋ยวผมขอลองกด Overview ก่อนละกัน ผมไม่รู้มันคืออะไร Welcome Commander เราอยากเป็น Commander คนไหน อันนี้เขาเป็น Discovery เขาอันนี้เป็นสายสำรวจคุณผู้ชม เขาบอกว่าสำหรับคนที่ต้องการจะ มีความเอาตรงกลางแล้วกันนะ อันนี้คือน่าจะ easy medium hard นั่นแหละ โอเค เริ่ม อ๋อ ก็คือมันก็เข้าแมปเมื่อกี้แหละ น่าจะใช่นะ
Wait, what do you mean I can't join you?
อ่ะ ใน
Guys can't throw or run fast.
หมายความอะไร ที่ฉันจะเข้าร่วมไม่ได้
It will be unfair to the team Run.
เรา ปาแล้วเร็วมากมันไม่เหมาะกับคุณ
Oh, that's not true.
มันไม่จริง เลย
What are you going to do about it?
แล้วแกจะทำยังไงอะร้องไห้เหรอ
Cry? Cry, baby!
ร้องไห้เลยขี้ แย่
Let's go! I'm the Polanians!
ไปกันเถอะ พวกเราคือชาวโปโลเนียน
That's so unfair!
ไม่ยุติธรรมเลยอะ
No, I'll show them!
ข้าจะแสดงให้เห็นเองนะ โอเคแอนนา
Yeah?
เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ก็ไปกระทืบ เด็กอี 5ตัวเมื่อกี้คุณผู้ชม
Piece of cake.
เอาเลย ทำยังไงเนาะ
This way! Attack!
This way attack each โปะนี่เหรอ
Gotta be quiet.
อ๋ออ๋อ โอเค เมื่อกี้มันอ่านมาว่า เขาบอกให้เราโจมตีอีเด็กพวกนี้
Fire away! They'll see me if I get closer.
อ๋อที่ เ ดี๋ยวนะ
I should attack before they see me.
อ๋อ เรา ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้คุณผู้ ชม เราก็ต้อง stealth ด้วย
Take this!
ปิ้วรับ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 
Ow! Hey!
เฮ้ย
You're dead!
แกตายแล้ว
Ambush! Take cover!
พวกเราหลักซุ่มหาที่กำบัง
Hey! She's not even playing!
เฮ้ยพวกเขาไม่ได้เล่นกับเรานะ
Fine!
ก็ได้วะ
One down, four to go.
ตายแล้วหนึ่ง ไปเล่น เราไปเล่น ไปมะกระทืบซ้ำศพได้ปะเอาไม่ได้
Over there? Totally got you. Anybody can sneak up from behind.
<laughs> เดี๋ยว นะ แอนนา เมื่อกี้แอนนาทำอะไร แอนนาเหยียบนะ
Gotta be quiet. I should be safe there.
ซ่อนซ่อนซ่อนตัวซ่อนตัว ซ่อนตัวหนึ่งศัตรู12 นาฬิกา2ตัวแล้วก็มี 12:30 นาที ซุ่ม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 
Perfect spot.
ซุ่ม
They've taken cover!
พวกเขากำลังหลบ ก็เทคมั่ง
Our hero is under attack!
พวกเรากำลังถูกโจมตี เดี๋ยวนะ เราจะทำยังไง
They're hard to hit.
เดี๋ยวนะ เราต้องพยายามยิง เข้าไป
The cowards attack!
ไม่ค่อย work เลยนะแอนนานะ แล้วมันก็ อ๋อ
I should be safe. Hit! I'm not dead yet!
ฉันไม่ได้ทำนะ
Fire away!
เฮ้ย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 แอนนาอย่าเบื้องแอนนา
This way! Take this!
เดี๋ยวเราต้องเก็บเอาไปอีพวก snowman โอลาฟเกโดนแน่ เราไปเล่นหิมะด้วยกันไหม
Perfect spot.
<laughs> มาเป็นเอลซ่า มาในทีมเอลซ่านะ ยิง
Attack!
โอ้ย
I should be safe there.
แอนนา แอนนา แอนนาซื่อไปแอนนา ยิง
Take this! Our hero is under attack!
เอะ
Gotcha! I'm only wounded!
ได้แล้ว โอเค เรากำลังผลักดันศัตรูออกไป
Ow! I got
อ้อย
her! I Should take cover.
โอ้ยแอนนา
On my way.
<laughs> รู้แล้วล่ะว่าทำไมเขาไม่ให้แอนนาเล่นน่ะ
Attack! Maybe I can find a better position.
เอาที บางทีข้าอาจจะต้อง
Hey! Snow only, no
มีมุมที่นี้
ice!
เฮ้ย หิมะเท่านั้นห้ามใช้น้ำแข็ง
I'll beat them all by myself! Ow! You're gonna cry, little girl!
แอนนาเลือดเยอะ
I should take cover.
ปึ๊บ ตายแล้วหนึ่งคุณผู้ชมตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง เรามาแบบใสๆกันเลยนะ เฮ้ยไอ้นี้มันอยู่สูงอะ เราควรไปเก็บ มันก่อนไหม เก็บไม่ได้ว่ามันอยู่ในป้อม แอนนาถอยมาแอนนาเดี๋ยวนะ แอนนาถอยมานี่
Perfect spot.
ถอยมานี่แอนนาถอยมา นี่ถอยมา
Over there?
เราไปเล่นหิมะด้วยกันไหม
This'll protect me.
ถึงปะวะ ไม่ถึงวะ ไปนู่นไปนู่น ไปนู่น
Perfect spot.
เราต้องรู้จักอ้อมนะฮะ จึ๊บ ยิง
Take this!
อ่ะโง่อีกแล้ว
Our hero is under This'll protect me.
<laughs> แอนนาแอนนา แอนนาทำไมมันปึ๊กหลายวะ
Should be safe here.
มันจะแบบ ริมวงไม่ได้เลยใช่ไหม เออเฮ้ยจะชนะแล้ว จึก เอา จึก
The Polanian fighter kills the next Rusviet.
ตอนนี้ชาวโปเลียนก็ชนะชาว
You're the Rusviet!
รัสเซียนแล้ว
The Rusviets are coming! Fall back!
พวกรัสเซียนมา แล้วพวกเราหนี
And from now on, every hit counts!
แล้ว
Hey, you were dead!
เอ้ยนายตายแล้วนายวิ่งได้ยังไงเนี่ย
You can run, but you can't hide!
พวกแกวิ่งหนีได้แต่แก ซ่อนข้าไม่ได้หรอกนะ
Piece of cake.
<laughs> ทำไมแบบผมต้องมานั่งแบบจริงจัง กับบทอะไรนี้แล้ววะ
Over there?
โอเค ดูแมปแผนที่เดี๋ยวนะ
There's one!
Advanced Camera Control QE Alternate Free Rotate โอเคคุณผู้ชม แล้วเราก็สามารถกลับทิศด้วยการคลิก ดูสิ ดูสิวิ่งไปไหน เฮ้ย ไปแอบกันไหนวะ ตัวเดียวเหรอ ใช่เหรอ
Perfect spot. I see you.
อ๋อ เราต้องค่อยๆเปิดแมปคุณผู้ชม เก็บมันเลย
Hey! Snow only, no ice!
โอ้โห
I am not a Rusviet.
โอ้โห ข้าไม่ใช่รูเซีย
Of course you are! Your brother's a Rusviet too!
แน่นอน และลูก และพี่น้องเจ้าก็ไม่ใช่ รัสเวียต ผมเรียกว่ารัสเวียตแล้วกันนะ รัสเวียต โซเวียตนั่นแหละ ใช่ไหม ใช่ ไปแอบตรงนี้ อันนา
This'll protect me.
เรามาเล่นหิมะด้วยกันไหม เอ๊ฉันเห็นนะ เข้าปีกซ้าย ปีกขวา ปีกขวามีศัตรูอยู่
I should be safe there.
กลับมาก่อนกลับมาก่อน ชิบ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 
The coward.
ยิง
Next time, just let me join in.
โอ้ แอนนาคือเลือดเยอะมากอ่ะ เป็นหญิงที่แบบว่า โป๊ะ อันนี้คือโดนปะ
Fire away!
ยิงป้าไป เอาไง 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 เฮ้ยปาไม่โดนอ่ะ
Hey!
ไม่แม่นเลย
Snow only, no ice!
ตายอีกหนึ่งคุณผู้ชม
That's better.
เราค่อยๆเก็บผู้ชายไปเอ้ยหมายถึงว่าค่อยๆค่อยๆเก็บศัตรูไป มันคือการ stealth ที่สุดยอดมากเลยนะ
Perfect spot.
เดี๋ยวนะ
This way.
This way this way
Gotta be quiet.
เดี๋ยวนะ ทำไมไม่มีที่ให้แอบเลยอ๋อแอบตรงนู้น
Get her!
เออเรียบร้อยโจมตี
Attack! Polonia forever!
โปแลนด์ ตลอดไปเอาลุม
Oh, hey! Ouch!
เฮ้ย
You are dead!
ตายแน่
I'm not! You are dead! You can just...
พวกแกต้องตายใช่จะไปแก
Ow!
โอ้ยโอ้ย
Hey! Why don't you pick on someone your own size?
เฮ้ย ทำไม
Or taller?
ลุมกันอย่างนี้ล่ะ
She's got reinforcements!
เรียกชนไอเรียกกำลังเสริมมา
Retreat!
ถอย อ๋อ นี่คือพี่ชายเราคุณผู้ชม
They cheated. I would have won.
พวกเขาโกงน่ะข้าชนะแล้ว
It looked like they had you pretty much pinned down.
รู้สึกว่าจะมีอะไรที่จะต้องทำเยอะแยะเลยนะ
Come on,
มาเถอะ
let's go back to the village.
กลับที่หมู่บ้านกัน
Papa will be waiting.
พ่อกำลังรออยู่
Or you could finally teach me to shoot.
โอ้ ย ในที่สุดก็
You did promise.
สอนฉันยิงจนได้นะ
I said when you're older.
นายสัญญาไว้ แล้ว
I am older than I was when you promised me,
โอเค มันเธอโตขึ้น ฉันโตแล้ว
and how else will I defend myself in the war?
ตอนที่ทุน สัญญากับฉันแล้วก็
When the war breaks out, you'll keep your head down.
เข้าร่วมกับสงคราม
I'll take care of you.
And what if you're not around?
ใจเย็นๆแล้วค่อยอันนี้ก็ได้
Uncle Lech says everybody in Polania must learn to defend themselves.
ตอนนี้เลยไม่ได้เห รอ ลุงบอกว่า
I'll always be there for you.
โปแลนด์เนี่ยจะต้องสู้กับพวกรัสเซีย
Well, the boys did have me pinned down back there, and if it hadn't been snowballs, but...
แต่ตอนนี้ พวกเด็กผู้ชายลงไปข้างล่าง
Oh, Anna, all right.
ในขณะที่ฉันกำลังเล่น snowball โอเคโอเค
But
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
I know, I know. Don't tell Papa.
โอเค โอ เค อย่าบอกพ่อแล้ว
I'm going to regret this.
กัน เออ ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้เลย โอเคคุณผู้ชมอาจจะไปเรียนล่าสัตว์แล้วล่ะ แอนนา นี่มีกวาง
All right.
เอาละ
There are deer in this forest.
เห็น
Let's be very quiet and try to find some.
กวางตัวนั้น ไหม เราต้องไปเงียบๆ แล้วก็อย่าให้มันรู้ตัว
Uh-huh.
อือเฮ้อ
All right then. Take the lead, General.
แล้วนี่ นำเลยขุนพล ท่านผู้นำ
New primary objective received.
เรียกว่าอะไรดี จ่าไปเลยจ่า โอเคไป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 กวางอยู่ไหนก็เถอะ
Hmm?
กวางอยู่ไหนวะ อันนี้มันหมุนได้อย่างเดียวเนาะ ขึ้นได้ลงได้ โอเค ผมหา กวางไม่ เจอ
On my way.
องไมเว ไม่เอานะ
Over there.
ฉากอยู่นั่นไง
I see it.
ฉันเห็นแล้ว
This way. Let's do this.
ไม่เอานะคุณผู้ชม ฉากแบบว่า
Here goes.
ยิงเผลอทำปืนลั่นเอาเข้าพี่ตัวเองนี่ไม่เอานะ
What's up, General?
แล้วซุ่มยังไงอ่ะ กดให้มัน
What? I was quiet.
เอ้ย ฉันเงียบแล้ว นะ
Deer are prey animals,
พวกมัน เป็นสัตว์ป่า
so they are very attentive.
มันค่อนข้าง ที่จะ
We need a new strategy,
ตอบสนองไว
General.
เราต้องมีกลยุทธ์ นะท่าน
I'll hide in some bushes so they can't see me, and you'll drive them in my direction.
ข้าจะต้อง ซ่อนแล้วก็ ดูทางให้ด้วยล่ะ
Good plan. Just make sure you shoot the deer and not me.
แผนดีมาก เลย เออ แล้วอย่าลืมยิงกวางนะไม่ใช่ยิงฉัน
Orders? Good plan.
Orders
I'm ready. Piece of cake.
โอเค I'm ready
Yes?
Kirov reporting ไป
Let's do this. This way.
พาเด็กเล่นหิมะคุณผู้ชม
Hmm? I thought you wanted to hide in the bushes.
จะต้องซ่อนในพุ่มไม้
Yeah.
กวางอยู่ไหนเถอะฉันจะหากวางไม่เจอเลย ซ่อน ไงอะ
On my way.
อย่างนี้เหรอ ชึบ ไม่เห็นอะ
What are you thinking?
เดี๋ยวนะ Unit every unit in the game has
Hide in one of the bushes. I'll drive the deer in your direction.
ซ่อนในพุ่มไม้สักพุ่มหนึ่ง
What's next? Over there?
Orders? I walk in the park. As long as Anna doesn't hide in the bushes, I will run after the deer all day long. They will see her.
ถ้าเธอไม่รู้จักซ่อนในต้นพุ่มไม้แล้วก็เธอจะต้องวิ่งไปอยู่ทั้งวัน เขาบอกว่า unit ทุกตัวในเกมนี้มีเขาเรียกรัศมีการมองเห็น ดังนั้น ซ่อนในนี้ก็จะช่วยเรา
Hide in one of the bushes. I'll drive the deer in your direction.
แล้วพุ่มไม้คือพุ่มไหนอ่ะ ก็พุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ
This way.
อ๋อ พุ่มนี้ไม่นับเนาะ เดี๋ยวฉันกำลังหาพุ่มไม้อยู่แป๊บหนึ่ง พุ่มไหนวะ พุ่มไม้ นี่เหรอ
Gotta be quiet.
Hmm? Fine.
ไปพุ่มนั้นแล้วกัน ดูน่าจะเป็นพุ่มไม้เถอะ
Hide in one of the bushes. I'll drive the deer in your direction.
ก็บอกว่าให้ซ่อนหนึ่งในพุ่มไม้แต่ยังหาพุ่มไม้ไม่เจอเลยพุ่มไม้อยู่ไหน
On my way.
เดี๋ยวนะ นี่ป่ะ วิ่งไปเรื่อยๆนะแอนนาเพราะฉันหาพุ่มไม้ไม่เจอ อันนี้อะไรยังไง
Let's do this.
อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันวิ่งวนๆไว้
Piece of cake.
Hide in one of the bushes. I'll drive the deer in your direction.
รู้ แล้ว นี่ป่ะตรง นี้ป่ะ
Over there?
ตรงนี้น่าจะดูมีแบบว่าพุ่มไม้เยอะที่สุด
What's up, General?
Hmm?
ว่ายังไง General ก็ต้องเป็นอะไรในพล ท่านในพลแล้วกัน
What's next? On my way.
ได้ไหมไม่ได้วะ
Let's do this.
โอ้ไม่ได้ตรงนี้มีกวาง
Over there?
ยิงมาซะตรงนี้เลยดีกว่าไหมหรือมันจะเป็นนี่ ไงผมเจอแล้ว
Hide in one of the bushes.
ผมเจอ พุ่มไม้แล้ว
I'll drive the deer in your direction.
นี่อ๋อมันจะเป็นพุ่มเขียวๆอย่างงี้ไอ้พวกนี้เป็น prop อันนี้เป็นพุ่มนะฮะถึงมันจะเป็นพุ่มไม้แต่มันก็เป็นแค่ prop แต่อันนี้เป็นพุ่มไม้ที่เป็นพุ่มไม้ที่แบบซ่อนได้ โอเคซ่อนแล้วไงต่อ
I'm ready. Shh, I'm ready. Drive the deer to me.
ฉันพร้อมแล้ว ให้กวางมาเลยอ๋อโอเค
Orders? On my way.
ไป
Very well. Let's find some deer.
ดีละ เนี่ยแหละคุณ ผู้ชม
There it is. Let's get it into shooting range.
เล็งดีๆล่ะผมว่านะ ช็อตเนี้ย
I walk in the park.
อีนี่ต้านกวางมาทางนี้นะและอีแอนนายิงโดนพี่ตัวเอง
Fine.
ดูหนังมาหลายเรื่องแล้วแต่ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันจะต้องมีอะไรที่มันดราม่าอยู่ไกลๆเด้ออยู่ไกลๆ
I walk in the park.
มาแล้วมาแล้วแอนนายิง ยิงดิ
What's next? Hold still.
ยิงดิ ยิงไม่โดนหรอกอยู่คนละโยชน์ขนาดนี้ <laughs> ยิงไม่โดน
Ugh, drat!
ให้ตายสิ
Good hiding spot. But that was a terrible shot.
ซ่อนได้ดีแต่ว่า ยิงได้ ห่วยมาก
I think something's wrong with this rifle.
ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดเกี่ยวกับ
Look,
ปืนแน่ๆเลย
when you pull the trigger, you can't wonder if you're going to hit.
ไหน ดูซิ อะไรที่ทำให้
You already have to know.
นายเธอสามารถยิง ได้ดีขึ้น
You see the target, you see how it moves,
สิ่ง ที่ต้องดูคือ ดู เป้าหมายดีๆ
you feel when the time is right, and then...
ดู การเคลื่อนไหวของมัน
Pow!
แล้วก็ปั้ง
Venison for dinner.
ยินดีต้อนรับสู่มื้อเย็น
I understand, I think.
ฉันเข้าใจแล้วล่ะฉันคิดว่านะ ต่อไปทำไงซะ Passing shot เหรอคุณผู้ชมอ๋อ
Alright,
นี่ กด F เพื่อ
you hide in the bush and I...
I know.
โอเค เราต้องล่ออีกครั้งหนึ่ง โอเค อันนี้เป็น skill อ๋อ มี skill ด้วยเหรอ
What's up, General?
อ๋อ What's up General ว่าไงคุณพล
Fine.
นายพล นายพล
On my way.
หัวหน้า แล้วกวางอยู่ไหน ประเด็นคือกวางอยู่ไหน
Fine.
กวางอยู่นู้น ต้อนน้องมา ต้อนน้อง
On my way.
เป็นพอผมเป็นกวางผมคงจะไม่อยู่แถวนี้แล้วล่ะ พี่เล่นแบบว่า
Fine.
ต้อนมาขนาดนี้นะ
Good plan.
โอเค กวางมาแล้ว กวางมาแล้ว
Sure thing.
โอเค โอเค ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ ค่อยๆต้อน ค่อยๆต้อน
Fine.
โอเค
Hmm? I'm going to hit, I know it.
ยิง ยิงดิ เรียบร้อย ขิด กวางนะขิด
I hit it!
ฉัน ยิงมัน
Clean shot, butterfly!
เยี่ยม มากเลย
Papa will never believe me!
พ่อจะ ต้องไม่เชื่อแน่เลย
He won't know anything about it.
รู้หรือเปล่า วะ
I shot the deer, remember?
ฉันต้องเป็นคนยิงกวางนะ
Oh,
รู้ไหมเออถูกต้องถูกต้อง
right. And what a shot it was!
ถึง แม้ฉันจะเป็น
Your best so far!
คนทำแต่ว่าก็ดีที่สุด
<laughs> Joker.
ตลกถ้าไม่มีละ ก็คือห้ามบอก พ่อนะ
Ugh, this is disgusting.
มันดูน่าขยะแขยงเหลือเกิน
That's part of it. We don't kill for fun.
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนะ เราไม่ได้ฆ่ามันเพื่อความสนุก
Janek, do
เยนเน็ก
you really think there will be war?
Sure.
นายคิดว่าจะมีสงครามจริงๆไหมแน่นอน
And this time
และตอนนี้
it's going to be a big one.
มันกำลังเริ่มแผ่ขยายวงกว้างด้วย
Saxony, Rusviet, the Nordic kingdoms, maybe even the Shogunate.
แซ็กโซนี ลูสเวียตนอร์ดิกคิงดอม
The whole wide world.
ไม่ แน่พวกญี่ปุ่น หรือใครก็ตามอาจจะเข้า ร่วมอีกต่างหาก
Will the soldiers come here too?
แล้วทหารจะมานี่ใช่ไหม
To this dump? Why would they?
อยู่ตรงนี้เหรอทำไมต้องมาล่ะ หมีมาอ่ะฉากหมี
Janek!
Shoot!
เยนเน็ก
Shoot!
ยิงสิ ยิง
Let's do this.
ยิงดิ
Here goes.
ยิง ยิง เอ้ย แม่นแต่แม่นว่านึกว่าปั้งแล้วก็เข้าหัวพี่เด่น <laughs> ได้กินหมีนะพี่จ๋า <laughs> โอ้ เฮ้ย อ๋อ เป็นหุ่นยนต์โปแลนดิชคุณผู้ชม
Whew.
โอ้ เกือบไปนั่นน่ะ
That was pretty close. Yes.
ขอบคุณครับ
Thank you.
ขอบคุณ
Must have been hungry.
หิวแล้วสิ
Hey, Arthur!
เออาเธอร์
Take the beast.
เอาไอ้ เจ้าตัวนี้มา
It will make a warm coat for Siberia. You're going to war?
มันน่าจะเป็นอะไรที่อบอุ่นในไซบีเรียน
To Rusviet? Aye.
กำลังจะไป
Defending the motherland against Rusviet aggression.
โซเวียตเห รอ เราต้องไปปกป้องแผ่นดินแม่ของเรา
Wow. Pretty impressive, huh?
ว้าว มันดูหนักหนาใช่ไหมล่ะอัส
Śmiały.
เมเรีย
Latest model. They won't even know what hit them.
นี่ คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราจะใช้
So awesome. Come on, the village can't be far.
มัน ดูเยี่ยมมากเลย มาเถอะ
You're looking for Zalesie.
หมู่บ้านไม่ไกลอย่าง นี้
I'm from there, I can take you there. Well, then hop on up,
เร็วเข้าทหาร
soldier.
มาเลย
Head straight back, all right? And don't forget the roast!
อยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันกำลังมา เดี๋ยวฉันจะกลับมา บางทีมันก็พูดเร็วผมก็แปลไม่ทันนะนี่มันเรียบร้อยคุณผู้ชม แล้วก็ทหารเอาพี่เราไปแล้วนะฮะ
Head straight back, all right? And don't forget the roast.
เอานี่
Ugh.
แล้วก็อย่าลืมทิ้งถนนละเอื้อ เลือดกระเด็นใส่ เอ๊ะ เสียงอะไร
Hello?
หวัดดี อ้าว ลูกหมี
Oh
โอ้ไม่นะฉัน
no. I'm
ขอโทษ
sorry.
อ้าว ตายทั้งตัวเอาไปแค่นี้นะ แม่ บอกแม่ แม่ แอนนา เธอพากแม่เธอ <laughs> แอนนาคือหมีกลับบ้าน
But it's not your decision, Piotr. It's the boy's decision.
นี่ไม่ใช่การตัดสินใจของไทย ใช่ไหมปีเตอร์
If he wants to defend his motherland.
It will be a bloodbath if you know what those machines are capable of.
เด็กชาย คนนี้ตัดสินใจต่อสู้เพื่อ ปกป้องแผ่นดินแม่
Every volunteer receives the best training and equipment.
และ ผู้ที่อาสาทุกคนจะต้องได้รับการ
And who knows, maybe one day you will command one of these.
ฝึกและมี อุปกรณ์ และรู้เปล่า ไม่แน่ วันหนึ่งเราจะได้ไป
He will not. I won't let my son die in another meaningless war.
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่งั้นรู้ไหมว่าลูกข้าตายอยู่ในสนามรบ
Meaningless?
มินิเลสเหรอ
We are defending our homes, our freedom.
พวกนายปกป้องหมู่บ้านของ ข้าเพื่อ
What do you want your son to become?
อิสรภาพ หรือต้องการที่จะ เป็น
Patriot or a coward?
ผู้นำกันแน่
Like me?
เหมือนข้าอย่างนั้นเหรอ
We will all do our part to protect Polania.
นี่คือ ทุกคน ต้องการปกป้อง
Will you?
โพลเนีย
I don't think the war will be that bad.
ฉันไม่คิดว่ามันจะแย่นะแต่ว่าลุงข้าก็ดูที่จะพูดถูกเหมือนกัน
And Uncle Lech will look after you.
Everyone will be home by Christmas, boy.
ทุกคน จะต้องอยู่ที่ บ้านในคริสต์มาสนี้
This is not a game, Janek. It's...
ที่นี่ไม่ใช่เกมนะ
It's the right decision.
เยเนก
You are a man and a Polanian.
มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว
You should be proud of people.
พวกเราคือโปแลเนีย และพวกเราจะต้องภูมิใจ
Come, pack your things.
Janek!
ละไปเก็บของได้ เจเน็กไปเป็นทหารแล้วคุณผู้ชม
You're going to war?
กำลังจะไปเป็นทหารเหรอ
You heard him. Just for a few months.
ได้ดีหมดแล้วนี่
You're leaving me alone.
No!
จะทิ้งฉันเหรอไม่
Never. I
ไม่เคย
just want to protect you.
ฉันต้องการ ปกป้องเธอ
The war is coming, whether we want it or not.
และสงครามกำลังมา ไม่ว่า ยังไงก็ตาม
Uncle Lech says the best chance we have is to strike fast and hard.
ลุงลิสพูด ว่านี่คือเส้นทาง ที่จะต้องเลือก
We have to show the Rusviets and Saxonians that we won't put up with anything.
แล้วเราต้องทำให้ พวก
We won't hide.
โซเวียตแล้วก็เซ็กโซเวียตนั้นรู้ว่าพวกเราแข็งแรงขนาด
But
ไหน
Papa says it's going to be a bloodbath.
แต่พ่อบอกว่า
Papa is
เพราะเรากำลังเข้าไปในสระของเลือด
not a fighter.
พ่อไม่ใช่ นักสู้
He would rather hide out here until the end of time and repair rusted farm equipment.
เขาแค่จะ ซ่อนอยู่ที่นี่ จนกว่าทุกอย่างจะ
He doesn't understand.
สงบลง
Then
พวกเขาไม่เข้าใจ แต่ว่า
I want to go with you.
I'm doing this for you, Butterfly.
ฉันจะไป กับเธอ มันไม่ใช่ที่ของเธอเด็ก น้อย
Don't go.
อย่าไปได้ไหม
It's only for a few months.
มันแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น แเอาหมีไปดูเล่นก่อนแล้วกันนะแอนนา มุงแง
They said the war would be an adventure,
พวกเขาว่าสงครามนั้นคือการผจญภัย
promising pride and honor.
สัญญาและเกียรติ
In the end, it would be 5 years.
ในตอนจบนั้น ใช้เวลาถึง 5 ปี
Years of torment and horror,
การ แข่งขันและ
like the world had never seen before.
ความโหดร้ายที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
For the first time,
ในครั้ง แรก
the great nations of the world
มหาชาตินั้น ได้นำอาวุธมา
faced each other with weapons that could kill dozens,
เผชิญ หน้ากัน แล้วสร้างเขตแดนสังหารขึ้นมา
hundreds with a single blow.
มีคนตายมากกว่า100 คน
The war is over now, but it cost the lives of millions.
ตอนนี้ สงครามจบลงแล้ว แต่ว่าจะต้องจ่าย ด้วยชีวิตนับล้าน
Among them, Janek, my brother,
และเจเน็กพ่อพี่ของ ข้า
who wanted to be back for Christmas,
ทุกคนต่างต้องการเขากลับบ้าน
who had promised never to leave me.
เหมือนที่เขาสัญญาไว้ว่าเขาจะไม่ทิ้งฉันไป Iron Harvest 1920 โอ้ part แรกจบแล้วคุณผู้ชม ใช่ไหมจบแล้วล่ะ
But what can they hope to accomplish?
What we all want! Expel Rusviet from Polania!
เดี๋ยว <laughs> แต่จบก่อนคุณผู้ชมจบก่อนนะ part แรกเดี๋ยวผมจะแบ่งแต่ละตอนไปตาม EP ของมันเลยเดี๋ยวทำเป็น playlist แล้วก็แบ่งเป็นชาติไปด้วยก็ดีโอเคก็ part แรกก็เป็นการสอนเล่นก็คงยังไม่มีอะไรก็คือเกริ่นเรื่องก่อนคือแอนนากับเจเร็กเป็นพี่ของแอนนาแล้วก็แอนนาอยู่ในสภาวะสงครามที่รัสโซเวียตกำลังจะบุก polania ใช่ปะแล้วก็เจเร็กตัดสินใจที่จะเข้าร่วมสงครามซึ่งก็ทิ้งแอนนาไว้แล้วสงครามก็ปะทุขึ้นใช้เวลา5ปีคนตายเป็นล้าน และเจเน็กก็ไม่ได้ทำตามสัญญาคือไม่สามารถกลับมาได้ถ้าที่ผมเข้าใจนะก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับIron Harvest ใน part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเรามาดูกันว่าหลังจากที่แอนนาโตเราจะเห็นใน cutscene แล้วว่าแอนนาเริ่มโตแล้วว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะ
All right.